วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่มีการยกเว้นวีซ่าสำหรับคนไทยที่จะเดินทางเข้าเมียนมาซึ่งก็อนุญาตให้เฉพาะคนที่เดินทางทางเครื่องบินเท่านั้นค่ะ นายพิษณุสุวรรณชดเอกอัครราชทูตไทยณนครย่างกุ้งให้การต้อนรับพร้อมทั้งมอบของที่ระลึกแก่คนไทยกลุ่มแรกที่เดินทางเข้าประเทศเมียนมาโดยไม่ได้ขอวีซ่าซึ่งเดินทางถึงสนามบินย่างกุ้งด้วยเที่ยวบิน ดี ดี สี่สองสามศูนย์ กรุงเทพย่างกุ้งสายการบินนกแอร์นายพิษณุกล่าวว่าการยกเว้นวีซ่าระหว่างไทยเมียนมาถือเป็นความสำเร็จในการสร้างความร่วมมือและส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศซึ่งนอกจากการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างประเทศให้ง่ายขึ้นแล้วยังเชื่อว่าไทยจะได้ไทยยังจะได้ประโยชน์จากการยกเว้นวีซ่าครั้งนี้ด้วย สำหรับความตกลงว่าด้วยการยกเว้นการตรวจลงตราสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาหรือการยกเว้นวีซ่าเดินทางเข้าประเทศเมียนมาจะอนุญาตแก่ผู้ที่เดินทางด้วยเครื่องบินเท่านั้น โดยมีข้อกำหนดว่าหนังสือเดินทางจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าหกเดือนและสามารถอยู่ในประเทศเมียนมาได้ไม่เกินสิบสี่วัน การยกเว้นวีซ่าเข้าเมียนมาครั้งนี้ทำให้ชาวไทยสามารถจะเดินทางไปยังประเทศสมาชิกอาเซียนได้ทั้งหมดโดยใช้เพียงหนังสือเดินทางเท่านั้น